เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าฟันม้ามีผลต่อการขี่ ผมพูดเองอาจจะไม่ค่อยมีคนเชื่อนะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนั่งอยู่กับนายสัตวแพทย์นะครับผมธีรพลสถาพรนะครับผมหรือหมอบอยนะครับที่เรารู้จักกันนะครับผมวันนี้ผมจะถามกับหมอเลยว่าจริงหรือเปล่านะครับที่ฟันม้าเนี่ยจะมีผลต่อการขี่เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้หมอบอยขอเรียกหมอบอยเนาะ
หมอบอยครับ
อ่ะหมอบอยจริงไหมฮะที่เขาว่าฟันม้าเนี่ยมีผลต่อการขี่ม้าจริงๆ
ก็สำหรับผมคือส่วนหนึ่ง
อืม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 
อ่าส่วนหนึ่งครับผม เอ่อเขาจะเรียกว่าเวลาขี่เราเราถือบังเหียน มันจะมี contact มีเหล็กปากเนาะอ่า
อืม ใช่
ครับผม ถ้าฟันคมทำให้เกิดแผล
อืม
อ่า ที่เกิดจากการจากเหล็กปากได้ง่าย การที่เราถือ contact นี่แหละ
ครับ
มันจะเกิดขึ้นจากจากมันเกิดแผล
ครับ
อ่า จากฟันที่คม
อืม
ครับ contact ก็จะไม่ดี
ครับ
มันก็จะเกิดการต้าน เพราะเขารู้สึกเจ็บ เวลามีเหล็กเข้าไปเสียดสีบริเวณมุมปากที่มันมีแผล
ครับ ครับ
อ่า เขาก็เลยจะแสดงอาการคล้ายๆปฏิเสธ
อืม
อ่า ปฏิเสธการขี่ อาจจะต้าน อาจจะพยายามกัดเหล็กปาก
อืม
ไม่ให้มันเข้าไปกด
มากขึ้นกว่าเดิม
โดนแผลมากขึ้นกว่าเดิมครับ
อืม
เรื่องสุขภาพฟันนะครับ เออ ก็สำคัญกับการขี่ครับผม
จำเป็นต้องดูแล
นอกจากการขี่ก็การบดเคี้ยวการกินอะไรอย่างเงี้ยของเขาครับ
แล้วอย่างนี้จริงๆแล้วควรทำฟันเนี่ยอย่างน้อยอ่ะปีละกี่ครั้ง
อย่างน้อยเนี่ยครับ ปีละหนึ่งครั้ง
อือฮึ
ครับผม หรือปีละสองครั้ง
แต่ถ้าถ้าถ้าจะดีอ่ะ
ถ้าจะให้ดีคือปีละสองครั้ง
อ๋อ
เพราะว่าการเปิดตรวจสุขภาพฟันเป็นสิ่งจำเป็น
ครับ อืม อืม
เพราะว่ามันจะบ่งบอกถึงสุขภาพภายในของม้าด้วยครับ
มันมีผลเนื่องกัน
ใช่ครับ
เพราะถ้าบดไม่ละเอียดก็มีโอกาสก่อให้เกิดเสียดอีก
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ คือระบบระบบทางเดินอาหารเนาะ
อ๋อ อ่าใช่ใช่
มันมันมันไล่ตั้งแต่ฟัน
มันต้องเข้าปากก่อนแหละอ่าใช่ใช่ใช่
ไปจนออกก้นเลย ต้องเข้าปากก่อน ถ้าเคี้ยวไม่ดี อ่า ข้างในไม่มีฟันนะ
ระบบบดไม่ดีอ่ะ
การย่อย อ่า
อ่า
บดไม่ดี
แต่พึ่งการย่อยอย่างเดียวก็ไม่ได้
การเอ่อ การย่อยก็จะไม่ดี การย่อยไม่ดีทำแล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม
การดูดซึมสารอาหารไปใช้ก็จะไม่ดีไปด้วย
อืม
อ่าฮะ เรื่อง condition ความอ้วนความผอมของม้าครับ ก็ ก็มีผลเหมือนกันมาจากฟันครับ เราให้อาหารดีแล้ว
อืม
ให้หญ้าดีแล้ว
อืม
ครับ แต่ว่าเรื่องฟันอ่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน ควรจะเปิด เปิด คือเปิดปากเนี่ย อย่าง อย่างสักสองขวบ สามขวบ อย่างเงี้ยครับ เริ่มเปิดปาก
เริ่มเปิดปากครั้งแรกอ่าโอเคเพราะมันอยู่ข้างในเราไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บไม่เจ็บ
ดูฟันครั้งแรกใช่ครับผม เราไม่เห็นครับ เราไม่สามารถดึงลิ้นหรือบอกให้เขาโอเค
ใช่
อ้าปากได้นะ อ้าปากหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะดูแผลภายในถูกไหมครับ
อ่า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  อืม
เออ แต่คราวเนี้ยม้าเขาเป็นสัตว์ที่เขา เขาตื่นตกใจง่าย
ครับ
ครับ เราจะไปเปิดให้เขาเปิดเราอ้าปากให้เราเต็มที่ ซึ่งมันทำไม่ได้แล้ว อืม ครับ เราก็จะไม่เห็นภายใน เราจะไม่เห็นเรื่อง
ถูก
รายละเอียด detail คมไม่คม รูปโครงสร้างฟันเป็นแบบไหนผิดรูปไหม มีแผลหลุมไหมที่เกิดจากการบดเคี้ยว
อ่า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  อ่า
ที่เกิดจากฟันคม
อ่า
พวกนี้มีผลกับการเคี้ยว
แล้วถ้าจะสังเกต อย่างจะแบบคนไม่เคยรู้เลยอย่างเงี้ย
<clears throat> อ่า
สังเกตยังไง
การกินเขาจะผิดปกติไปครับอาการแรกเลยอะครับ
อือฮึ
เราจะสังเกตว่าเขาอะกินแล้วอมอาหาร
อืม
หรือคายหญ้าออกมาเป็นก้อนๆ
เป็นเหมือนหมาก
ใช่ครับคือคือคือไม่กินไม่ไม่ไม่กินเต็มที่
อืม
เคี้ยวไม่เต็มที่
อืม
เคี้ยวแล้วก็คายทิ้ง เคี้ยวแล้วก็คายทิ้ง
อืม อืม
โดยเฉพาะม้าที่เขามีปัญหาเรื่องกระพุ้งแก้มเป็นแผล
อืมอืมอืม
ลิ้นเป็นแผล ครับ อันเนี้ย <clears throat> เขาจะกินแล้วเขาเจ็บ เขาจะไม่เคี้ยวแหละ เขาจะเปลี่ยนเป็นวิธีการอม
ครับ อืม
อ่าแล้วก็คายทิ้ง ส่วนหนึ่งคายทิ้ง ส่วนหนึ่งกลืนเข้าไป
อืม อืมอืม
ส่วนหนึ่งที่กลืนเข้าไปเนี่ย ความเสี่ยงมีอะไรบ้าง
เสียด
อุดตัน
อ๋ออุดตัน
เพราะว่าการย่อยไม่ดีทำให้เกิดภาวะโคลิกหรือเสียดท้อง
อ่า ใช่
อ่า ที่เราเข้าใจกัน สอง ถ้าย่อยได้ก็ย่อยได้ไม่เต็มที่
อืม ก็นำไปใช้ได้ไม่เต็มที่
ดึงสารอาหารใช่ครับผม สังเกตง่ายๆเลย เคี้ยวหญ้าเข้าไปก็ยังออกมาเป็นท่อน
อืม
ประมาณสักหนึ่งเซน
ดูจากอื้อเขาอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ดูจากอึได้ครับ
เออเออเออเพราะปกติแล้วมันจะต้องเนียน
ประเมินได้ ใช่ครับต้องเนียนเลยเออ
อื้อต้องเนียนแต่ถ้าเกิดไปอื้อแล้วแบบมีเศษหญ้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมอืม
ก็สันนิษฐานได้ก่อนเลยว่าน่าจะเกิดจากการแบบฟันมีปัญหาแล้ว
ใช่ ใช่ครับ อ่า แต่เบื้องต้นก็ดูเลยครับ เคี้ยวผิดปกติ
หลายๆคนนะครับ เป็นเยอะมากแล้วเจอบ่อยมากคือ เอ่อ คิดว่าไม่เป็นไรก็มันก็กินได้ปกติก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรใช่คือเราไม่ได้ไปเปิดปากเขาดูนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าม้าไม่เคยทำอะไรเราซื้อม้าเข้ามาบ้านแล้ว
อาใช่ครับ ครับ อืม ครับ
เราไม่เคยทำอะไรกับเขาเลยเนี่ยเอ่อ เรียกหมอมาตรวจก่อนดีกว่า
อา
เนาะเสียน้อยอ่ะอย่าเสียยากนะครับเสียมาก
ครับ อืม
มันมันมันสิ่งที่มันตามมาถ้าเกิดเสียแล้วเราไม่รู้จริงอ่ะ
ครับอืม
เสียม้าอีก
ครับ
นะครับผม
เออ
ก็อันนี้ก็เป็นความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของฟันม้านะครับผมแค่อยากจะบอกให้รู้เพื่อนๆรู้ว่าฟันม้าเนี่ยจริงๆแล้วมีความสำคัญนะครับผมแม้กระทั่งกับตัวม้าแล้วก็การขี่ม้าด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจไปนะครับและนี่คือรายการตลอนขี่กับผมเก่งตลอนขี่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ครับ